ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักและเคารพทุกท่านผมศาสตราจารย์ดร.เอพลังจิตอาจารย์เอตาทิพย์ สินแสผู้ครอบครูตั้งศาลวางฮวงจุ้ยให้กระทรวงกลาโหม และค่ายทหารที่สำคัญสำคัญในประเทศไทยหลายค่าย และสินแส ฝ่ายไทย ผู้ทำพิธีให้ท่านผู้บังคับการทหารพรานที่ช่องบกอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี ก็ขอต้อนรับพ่อแม่พี่น้องนะฮะสู่บ้านของผมบ้านไร่ผีนะฮะผมก็ยินดีดูแลพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับเอ้าผมจะเริ่มทำพิธีเลย เอ้าป๋าเป็นไรมาก
ดวงไม่ดี
ดวงไม่ดีเป็นไรอ่ะสวดมนต์ภาวนาสิดวงเนี่ยมันเกิดจากบุญเก่าแล้วนะ
ตอนนี้เอาโดนบัญชีธนาคารอายัดโดนหมดเลยอ่ะ ใช่ ก็เลย
การทำพิธีผมอ่ะผมจะอาราธนาสมเด็จองค์ปฐม ครูบาอาจารย์ทั้งหมดนะเบื้องบนพระพุทธเจ้าองค์แรกสมเด็จองค์ปฐมหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษี หลวงปู่ผลวัดเชิงบายด้วยที่ครอบครูให้ผมนะครูบาอาจารย์ทั้งหมด มาทำมาอุทิศให้พี่แล้วก็บุญกรรมฐานของผมส่วนผลจะเป็นยังไงผมพูดไม่ได้ ดูในคลิปเอา 6-7 พันคลิปแล้วนะ ลงไปนั่นน่ะเดี๋ยวจะหาโฆษณาเกินจริงกันพูดกันใหม่จริงหรือเปล่าทำให้เต็มที่ดีไหม โอเคนะ ผมไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรทั้งนั้นนะโอเคนะเข้าใจนะเหาะยังไม่ได้เลย อยากจะเหาะไงนะเหาะไม่ขึ้น กินได้กินอย่างเดียวได้กินเกิดปีหมูก็กินทั้งวันน่ะ <laughs> เอ้าป๋าหันหลังมา มีติดบน ฮะ
ไม่มีใครเขียนเลย
ฮะ
ไม่มีใครเขียนเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่บอกให้ ติดบนป๋าไปทำสัก200ชำระหนี้สงฆ์วัดไหนก็ได้
ครับ
ใกล้ๆบ้านบอกว่าขอแก้บน เนี่ย
ชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหมครับ
เนี่ยขอแก้บน
ครับ
ขอแก้บน
เขียนทันหนูยังไม่วุ่น
ขอแก้บน
หนูยังไม่วุ่น
แล้วยังไงต่อครับอาจารย์
พระ
แล้วก็อุทิศเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดนั่นแหละ
ครับ
เราทำแค่นี้แหละเดี๋ยวผมจะ อัดพลังให้นะป่ะเนาะ ให้โชคดี นี่แล้วทำเสร็จแล้วเนี่ยเราก็หันมาทางนี้ ไหว้พ่อร่ำรวยนี่ชื่อพ่อร่ำรวย
โอ้ครับ
หุ่นพยนต์
คุณพยนต์
อันดับหนึ่งของเมืองไทยของจริงและของแท้นะ
ครับ
ผมไม่รู้ของคนอื่นผมไม่ทราบ แต่อันนี้
พ่อร่ำรวย
ปรมาจารย์ หุ่นพยนต์อันดับหนึ่งเมืองไทยท่านอาจารย์ลอยโพเงิน เป็นผู้ปั้นด้วยตัวท่านเององค์ใหญ่และสูงที่สุดในโลกมีที่ผมคนเดียวในประเทศไทย อันนี้คือหุ่นพยนต์ที่ ท่านอาจารย์ลอยโพเงินปรมาจารย์หุ่นพยนต์อันดับหนึ่งเมืองไทยเป็นคนปั้น และมอบให้กับท่านเศรษฐีอายุเป็น100 ปีไว้ นี่ผมไปบูชาจากลูกชายท่านนะลูกชายท่านก็เกือบ80 ปีแล้วนะ ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหุ่นพยนต์ ท่านนะมาในนิมิตท่านบอกว่าท่านชื่อพ่อร่ำรวยเราก็เรียกท่านนี้ว่าขอพรขออะไรท่าน
อ๋อครับ
อยากขออะไรก็ขอเรามีคดีความเรามีเรื่องทุกข์เราอยากจะได้เงินได้ทองได้ความรักสุขภาพขอท่านไหว้นึกถึงท่านบอกพ่อร่ำรวยช่วยเราด้วย ถ้าสำเร็จบ้านเราเนี่ยเราไปซื้อพวกกล้วยน้ำว้าสุก กล้วยน้ำว้าสุกกับน้ำแดงเนี่ยเห็นไหมสักขวดหนึ่งอ่ะถวายเรียกพ่อร่ำรวยมาทานด้วย
ครับครับ อ๋อก็จุดธูป
ไม่ต้องจุดเรียกบอกพ่อมาร่ำรวยมากินด้วย <laughs> ทำบุญด้วยท่านโมทนาด้วย
เอาเรียกมาได้เลย เรียกชื่อมาเลย
เราอยู่บ้านเรานี่แหละ
ครับ
ตอนเราไหว้ตรงนี้ได้นะ อ้าว โชคดีนะโชคดีนะเดินทางปลอดภัย
ขอให้ปลดล็อกนะครับปลดล็อกเลย
อ้าวรวยรวยเยอะๆขอพรท่านเอาเอง น่าจะเป็น100 ปีแล้วนะหุ่นอันเนี้ยนะรวยรวยเยอะๆนะ อ้าวที่เขามาเพิ่มพลังเฉย